ตุง เก็บโอเคเก็บได้อันนึงแล้ว แล้วมันเสียงตุงตุง ตุงตุงแน่จริงแล้วเข้ามาดิ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันบอกไว้แล้วไอ้ตุงชุง มาเจอฉันเนี่ย วิชาอะไรวะ มีวิ่งอย่างเดียวเลยที่ทำได้ตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้เราว่าไงนะ โอเค นี่ต้องรับถูทุ่ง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 เจ้าหัว จาก ผมนินจาแมน ครับ ก็ จะเริ่มแต่ไม่ต้องโฆษณา ไม่เอาโฆษณา ไอ้ตรงๆถ้าเข้ามาหาเจ้าได้ฉันไม่กลัวอะไรกันแล้ว อือฮะ อือฮะ ชัดแจ๋วเดี๋ยวเล่นอีตุงตุงก่อนดีกว่าแล้วค่อยต่อมาอีตุงตุงมันจะแน่สักแค่ไหนวะ เอาดิ วิ่งได้ปะ แล้ววิ่งได้ปะวะเนี่ยวิ่งได้โอเค stamina ด้วยโอเค ไอตุ๊กตา โอเค เดี๋ยวผมไปดูช่อง น้องมาแล้วโอเค โอกาสรอดก็คือแบบ โคตรไอ้นี่เลยอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อู้ไม่พวกไม่พวก อย่าทำให้ stamina มันหมดไปไวขนาดนั้นฉันไม่ยอม มันหยุดยัง โอเคมันไปแล้วอีกชุงมันไปแล้ว โอเค ตามหาตุ๊กตากันดีกว่าตรงนี้เข้าได้ปะวะ เข้าได้แต่มีตุ๊กตาไหม อยู่ตรงๆมันอยู่ไหนวะ ถ้าตามหาง่ายขนาดนั้นก็จะน่าจะมีคงแต่ไม่น่าจะมี โอเค เผื่อมันมีชุงชุงเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกเราต้องวิ่งแล้วเราต้องวิ่งแล้วแต่ที่มันไม่ได้มันไม่ได้มันจะดักทางเราเลยไม่ได้โอเคไอ้ชุงชุงมันดัก ชุงยา ไอ้ชุงชุง มันมาแล้วเอา stamina บดตาย stamina โอเคไปแล้ว โอเค ตามหาตุ๊กตาที่ทั้ง ลำบากสัก จริง ลำบากโคตรๆเลยเนี่ยต้องมานั่งหาตุ๊กตานั่งไงเจอแล้วใช่ไหม เอ้ยใช่ตรงตรงจริงด้วย จริงนะมันอยู่ตรงนี้อ่ะ เก็บไม้เก็บไม้เก็บไม้โยนใส่ตุงตุง เก็บโอเคเก็บได้อันนึงแล้ว แล้วมันเสียงตุงตุง ตุงตุงแน่จริงแล้วเข้ามาดิตุงตุง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันบอกไปแล้วไอ้ทุงทุง มาเจอฉันเนี่ย วิชาอะไรวะ มีวิ่งอย่างเดียวเลยที่ทำได้ตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้มันร้องว่าไงนะ โอเคไม่เป็นไรมาก ตามหา จน ได้แค่สองอัน จะไปตามหาที่ไหนได้ต่ออีกล่ะฮะไปตามหามาตั้งนาน อย่า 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 มาแล้วมาแล้ววิ่งอย่างเดียววิ่งวิ่ง stamina ไม่สนตอนนี้จะวิ่ง วิ่งหนีทุงทุงวิ่งหนีทุงทุงสู่ชีวิต ไปตามหากันต่อถ้ามาก็เอาไอ้นี่ปลาใส่ใช่ไหมโอเค เข้าใจละ โอเคทุงทุงทุง อย่ามาตรงนี้นะเฮ้ย มันไปทางที่มันจะมาซะด้วยสิ อันสุดท้ายแล้วนะ ไม้เนี่ยอันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยว ไหน ไปโอเคอันสุดท้ายแล้วรอบนี้มี ต้องหลบอย่างเดียวอะตอนนี้ต้องหลบอย่างเดียว ตอนนี้ต้องหลบอย่างเดียว รู้ว่าแค่ต้องหลบอย่างเดียวอะตอนนี้ แน่นอนว่าเราไม่ต้องหลบแต่เราต้องวิ่งหนีมันให้ทันก่อนที่มันจะมา ทำให้สมองเน่าอะนะแต่ฉันไม่อยากสมองเน่าไง เดี๋ยวนะ พวก มาทางนั้นวิ่งทางนี้สิโลกอะไรล่ะ สวนสวนสวนมา อย่าตามมาพวกฉันไม่เอาแกเข้าบริขาด ไอ้ดงดงโอ้เต็มเลย มันกำลังตามหาเราอยู่แน่เลย มันกำลังตามหาเราอยู่แน่ๆเลย มันคิดไว้แค่นั้นแหละ เฮ้ยครูเรา stamina แม่ง stamina โคตรใจ เอาละตุงตุง ออกมาสักทีหนึ่งดิ อย่าพูดดีกว่าเดี๋ยวมันออกมาจริง ไม่เชื่อว่าตรงนี้มันจะมีมาจริงๆ เดี๋ยวมันก็มาอีกเชื่อดิ ถูกแล้วที่คุณพูดถึง แต่ตอนนี้เราต้องหาอีก4อันให้ครบ6อัน6อัน ไปแล้วเหลือแค่4อันเท่านั้น เราจะไปตามหาตรงไหน ไอ้ตรงป่ากล้วยตรงนี้มันมีไหมวะ ไอ้ตรงกล้วยเนี่ยมันมีไหม ไม้โอเค ไปตรง ไม่โดนจุกขอโทษขอโทษ ต้องโยนจากระยะไกลถึงมันจะแม่น แต่เราโดนไปรอบนึงแล้ว ไม่กลัว มา ใครมันจะไปกลัววะ เว้ยเราโดนไปรอบนึงแล้วนะเว้ยเราจะไม่ให้โดนอีกรอบนึงแน่นอน ตุงตุงอย่ามาก่อนละกัน แน่นอนถ้ามารอบนี้วิ่งหนีเอาเด็ ไม่รู้ตอนนี้วิ่งก่อนแล้ว ไม่รู้เราจะวิ่ง ไอ้จุงจุง ไอ้จุงจุงมาไอ้จุงจุงมา ไอ้จุงจุง โอเคไปละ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 กับซังชุง กับสักตัวนะ จะหลบมันได้ไหม อย่างแรกอะอย่าโดนและรอบนี้จะไม่โดน เชื่อฉัน รอบนี้ฉันจะไม่โดนเด็ดขาด ตุงตุง เหลือแค่3อันนะเว้ย มา3อันสุดท้ายนี่หายากจริงแต่ตอนนี้เรา stamina ก่อน ตุงอยู่ไหนตุงอยู่ไหน ไอ้ตุงตุงเฮ้ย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 วิ่ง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 สิวิ่ง หามันเกิดไปโอ้ รอด มันอยู่รอบเดียวแล้วตาย ตายแน่เลย ฉันบอกไว้แค่นั้นแหละ ลองรอ stamina cooldown ก่อนสักนึงก็ได้แล้วค่อยวิ่ง โอ้เหลือหัวใจเดียวแล้วอะทำไงดีวะ ไม่อยากกลับไปเล่นใหม่นะเว้ยเฮ้ย เราต้องรอไปให้ได้ ถ้าเรารอไปได้เท่ากับว่า โอ้ยต้อง แต่ทำไมเรามาพวกอย่าทำ stamina จะหมดก่อน อย่า stamina ไอ้ stamina อย่า โอเค เกือบไปแล้ว ไม่มีใครใช่โอเค ตามต่อตามต่อโอเค มันก็เลย cooldown หวังว่าจะไม่มาทางนี้ถ้ามาทางนี้ นึกว่าได้ยินเสียงอีตุงตุงแต่แล้ว ได้ มันเห็นฉันแล้วแน่ๆเลย เพราะไม่แค่นั้นจะไม่กลับไปตรงนั้นไม่พวกอย่า แต่พวกฉันจะวิ่งไล่เอาอย่าตามมา ไอ้จุงจุงอย่าตามมา ไปแล้ว หายากจังวะ3อันสุดท้ายเนี่ย ทำหายากไหมไม่อยากดีกว่า เครือมันมาดัก แล้วหูดาวนี่ก็นานแล้วเกิน มันมาตรงนี้ใช่ ใช่ มันน่าจะมาตรงนี้ ไม่มีเสียงทุ่งทุ่ง วิ่ง วิ่งเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่งสุดชีวิตเลยแหละเอาจริงอะ ไม่ ไม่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  ไม่ ไม่ ตรงตรงไอ้ตรงตรงไอ้ตรงตรงอย่าตรงไอ้ตรงตรงไอ้ตรงตรงไอ้ตรงตรงไม่ยอมไม่อยากเล่นใหม่ไม่ได้ไป ฉันเป็น แล้วกูดาวกูดาวโอเคกูดาวกูดาวกูดาว โอเค กูดาวอยู่ โอเค น่าจะต้องตรงนั้นแหละ มีทางเดียวที่ไปได้อะเอาดิ มากับทีมงานเหรอวะ มา ไอ้นอ มันมาตรงนี้มาตรงนี้เพื่อนไปจะไปยายาไม่เอาไปอย่าติดอย่าติดไอ้ตุ๊กตุ๊กมาแล้ว ตุ๊กตุ๊กอย่า แล้วไม้ก็ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย วิ่ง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 สิ แต่นี่น่าไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วไหมล่ะ นั่นแหละ ตามที่บอก น่าจะอยู่ในบ้านนี้หรือเปล่า บอกตามตรงนะ ใช่แล้ว ไป คือดาวมาเยอะ ไอ้พวกสแตมมี่ มันไม่มา หยิบไอ้มันมาตรงนี้ไม่เอา ไอ้จุงจุง ไอ้จุงจุง ไอ้จุงจุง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 อย่าไอ้ไปอยากไม่ไป โอเคมันไปแล้วหายากซะเหลือเกิน ไม่อยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงแบบว่าแบบนั่นแน่ๆไม่อยู่ตรงนั้นผมเห็นว่ามันมีทางเข้าบ้านตรงนั้นอยู่ ไอ้ตรงทางเข้าบ้านตรงนั้นน่ะไอ้ อะไรนะ มันมาข้างหลังเราเราสวนกลับทันทีเลยแน่นอน แน่นอนว่าเราต้องสวนกลับเจอแล้ว วิ่ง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 เพื่อนมันมาแล้ว ไม่กันกง ไม่อยากจะรู้เลยว่ามันจะอะไรขนาดนี้โอ้ my god อีตุงจุงมา นี่ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้มา เราจะสู้ไอ้ตุงตุง รู้แล้วนะ เราต้องเผื่อไว้ด้วยสิ ตรงนี้กันก็ได้หาตรงนี้กันก็ได้ นี่ไงเจอแล้ว ออกทันทีเลย อย่าเพิ่งมานะไอ้ตุงตุง อย่ามานะ ถ้ามานิดเดียวนี่ไปเลยนะ โอเค ไอ้ตอนแรกเราจะตรงไหนนะไอ้ตรงนั้นอะ เราเจอตรงนั้น นี่ วิ่งก่อน วิ่งก่อน วิ่งก่อนแล้วเปิด stamina ไปด้วยอย่า ตรง โอ้ตามมาโอเค ตามมาแล้วเราก็ต้องรอ cooldown ซะด้วย โอเคไปแล้ว เอทีนี้เราก็ไปได้อย่างสบายใจ ถ้าเราทำให้มันหายได้ก็ดี ด้วยไม้อันนั้นน่ะนะ เฮ้ยนี่ตุ๊กตาหรือไม้เนี่ยอ๋อ ไม่ใช่สิตุ๊กตา แต่ตรงๆมันก็เป็นไม้ไม่ใช่เหรอ เอาล่ะ รอบนี้เราควรแบบว่ามีสติ มันมาตรงไหน เดี๋ยวมันมาตรงไหน เดี๋ยวหันไปทางข้างหลังนี้ ว่าแล้ววิ่งไปสิครับ วิ่งไปดิรออะไรอ่ะหน้าตรงอย่างเดียว โอเคไปแล้ว เฮ้เราหาอีกประมาณแบบ6 อันเลยอ่ะ โหเราได้แค่4 อันเองอะ สำรวจตรงบ้านนี้ก่อนก็ได้ ไม่สำรวจเพราะมันไม่มีอยู่แล้ว ไม่เอา ไม่เอาอย่ามาเปลือง stamina ไอ้ตุงตุง ไม่เอาฉันจะไม่ให้แก ไปสิครับ ไปสิครับรออะไรเก็บแล้วก็ไปสิ เรารอ stamina cooldown ก่อนหนึ่งแล้วก็คือแบบ คือจะไม่ให้นี่แหละหรือไงอ่ะเอาจริงเหอะ เอาจริงนะ แค่5สุดท้ายเดี๋ยวก็หานานแล้ว แต่เรามีตั้ง3หัวใจนี่ว่าเรา สบายอยู่แล้วอันนี้คืออะไรอะไม้เหรอ ไม้จัดการมันได้ มาข้างหลังใช่ไหม ข้างหลังเลยก็ไปซะ เออนั่นแหละ ไม้ชนไม้ก็ไปซะเรียบร้อย โอเค ที่เหลือเราก็แค่ต้องหาตรงเขาวงกตตรงนั้น ที่มันดูใจนี่มากๆเลยอ่ะ นี่เราหาก่อนมันเป็นกำแพงแบบนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นกำแพงแบบนี้ เนี่ยแบบนี้เลยอ่ะใช่ มันแบบนี้ใช่ใช่ เดี๋ยว มันตามเรามามันเสียงมันตามเรามาเลย โอเค ฮะยังไงเจอแล้ว ไม้กระบองนี่หว่า ก็คืออะไรวะ ถ้ามันเจอมันก็เจอไม้กระบองไม่ก็เจอตุ๊กตา มา ตุงตุง มา มันมาตรงไหน มาตรงนี้โอเค เราวิ่งได้ สบาย ห้าเราจะไปหาตรง ในทางเข้าตรงนั้นมันก็เป็นเหมือน วิแล้วหลบทันซะด้วย อ๋อเป็นไงล่ะหลบทันซะด้วย เฮ้ ไอ้สามสุดท้ายเลย สามสุดท้ายเลยที่มันจะแบบ เหมือนเรา วิ่ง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 อย่างเดียวตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่ง มาไอ้ทุก ไม่อยากโดนตุงตุงไล่ฟาดว่า เจออะไร ไอ้ทุกเออนั่นแหละ จะเสือแค่สองอันแล้ว อะไร มันไม่อยู่ตรงบ้านไม่ก็อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง เราต้องหามันให้เจอแล้วเราค่อยนี่ เนี่ย แค่นี้ก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ เสียงมันอยู่ใกล้ๆ ตามหลังเราไม่มันตามหลังเรามาเลยแหละ ตามหลังเรามา โอเค นั่นคือไม้ เราจัดการมาได้อีกรอบนึงนี่หว่าแต่ต้องโยนจากไก่อะนะ มา เย้ชีวิตมันมาแล้ว ก็คือว่าเราต้องจัดการมันให้แบบว่า สุดท้ายอยู่ไหนก่อนวะเนี่ย เราตามหาเราวิ่งเราทำอะไรได้แต่ แค่เราไม่มีสมองที่สามารถจัดการเพราะว่าเราสมองเรามันเน่าไปแล้วเพราะว่าไอ้ตุงตุง ใช่แล้ว ไปทางนั้นก็แล้วแต่ แต่เราต้องหาตัวสุดท้ายให้เจอ เพราะตัวสุดท้ายมันหายากที่สุดไหม ก็ไม่รู้ แต่ตอนเนี้ย ขอร้องละช่วยฉันด้วย สุดท้ายมัน วิ่งวิ่ง ไม่น่าเหลือเฟือเว้ย เออ จากนั้นก็ต้อง มาทำอะไรเพิ่มอีก ไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะ ใช่ตรงไหนวะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะ เราต้องอย่างนี้ ไอ้ทุงทุงมันอยู่ไหนก่อน ไอ้ตรงกลาง นี่ใช่ปะใช่ปะใช่ไหมคุยใช่ใช่ใช่ แน่นอน Yes sir ฉันรอดมาได้แล้ว
Bombardiro Crocodilo.
ครับ ก็ใช่แล้วมาแล้ว แล้วก็จบไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาพรุ่งนี้ เหรอพรุ่งนี้ อะไรวะเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อเป็นไอ้อะไรวะไอ้หัวเกลือถ้วยเกลืออะไรนั่นน่ะเอาล่ะก็ขอจะเป็นอย่างนี้นะครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ